วันเพ็ญเดือน สิบสองน้ำในคลองเต็มตลิ่ง
Kannst du ja noch mit der Hand machen.
เราทั้งหลายชายหญิง สนุกกันจริงไปลอยกระทง
ลำลำคาญ
พ่อใหญ่ว่ารำคาญนะสันนะ
ลำคาญ
มีจับเจ้าโยนลงน้ำพี่น้องคะเดี๋ยวพาไปกินข้าว ไปกินข้าวแล้วเราก็จะไปเที่ยวเทศกาลลอยกระทงเนาะค่ะพี่น้องค่ะ
ลอยกระทง
ลอยกระทงลอยลอยกระทง
ลอยลอยกระทงกระทง
ลอยลอยกระทง ลอยกระทงกันแล้วขอเชิญน้องแก้วออกมารำวง
ลอยกระทงลอยกระ That's it for me nature.
รำวงวันลอยกระทง พ่อใหญ่กับเพื่อนพ่อใหญ่เดินไปแล้วนะพี่น้องคะเบิ่งแน่นั่น ไปอ่าพ่อใหญ่กับเพื่อนไปอันเดินไปร้านอาหารก่อนเนาะค่ะเนาะเราย่างไปร้านอาหารก่อนวิไลก็เดินตามวิไลบอกว่าพ่อใหญ่ว่าสั่นว่าอีเกิงมันงาม <laughs> ว่าอีเกิงมันงามพี่น้องคะ วิไลว่าอีเกิงมันงามมันเสียงดังเสียงคืนเนาะค่ะเนาะว่าอีว่าดวงจันทร์เนาะค่ะดวงจันทร์มันสวยดีวิไลก็เลยเดินเล่นตรงหาดเนาะค่ะก่อนสิไปร้านอาหารเนาะค่ะเนาะ ร้านอาหารกันร้านอาหารที่นั่งกินประจำละค่ะตรงหัวโค้งตรงอ่าปาโรมานะคะ สีมืดๆจังหน่อยนะค่ะวันนี้หลังจากกินข้าวแล้วเนาะค่ะหลังจากกินข้าวแล้ววิไลกับพ่อใหญ่กับเพื่อนพ่อใหญ่ก็สิไปลอยกระทงเขามีแบบจัดงานลอยกระทงที่แรกว่าสิไปทางพูนหมอไกลๆมันขับรถไกลมันมืดมันค่ำพี่น้องคะเขาโรงแรมก็เลยบอกว่ามีตรงนี้บ่ไกลเขาจัดงานพี่น้องเดี๋ยวค่อยไปนะคะเนาะว่า ไปโอ้ย <laughs> งานตกไส้ <laughs> เดี๋ยวค่อยไปชมไปดูเดี๋ยววิไลจะพาไปลอยกระทงนะคะพี่น้องคะวันเพ็ญเดือนสิบสองน้ำในคลองเต็มตลิ่งเราทั้งหลายชายหญิงสนุกกันจริงวันลอยกระทงลอยลอยกระทงสันพญายลอง <laughs> เอาละค่ะคุณสองหนุ่มไปแล้ว คุณละค่ะสองหนุ่ม สองหนุ่มนั่งคู่กันเคียงเหรอ นู่นเจ้านกเขากรูจุก จุกกรู <laughs> นางปานนกเขาคู่รักเลยค่ะพี่น้องค่ะสบายวิไลอย่างหนึ่งเนาะมูพญายมาอีกอย่างหนึ่ง <laughs> วิไลก็ปล่อยให้เพิ่นอยู่สองคนจ้างเพิ่นอยู่สระว่ายน้ำมันสิวิไลก็ปล่อยให้อยู่สองคนวิไลก็เล่นอยู่แต่ในห้องนั่งอยู่แต่ห้องแอร์ล่ะค่ะพี่น้องค่ะ วันเพ็ญเดือนสิบสองน้ำในคลองเต็มตลิ่ง
Ein bisschen Lärmbelästigung hier.
Ja, immer diese Lärm.
ลอยลอย
Loi!
ลอย
ลอยลอย
ลอยกระทง
ลอยกระทง ลอยกระทง
Weg ist der,
ลอยกระทง
weg ist der Balkon.
ลอยกระทงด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 งลอย From last time. I know from last time.
มาเมียมุด Kaufen Wir muss kaufen, aber nicht jetzt.
Willst du kaufen, oder?
Ja.
Wahrscheinlich, oder? Du willst schon, oder?
Aha.
Ja? dreißig Baht. Ja, was die da für,
Das ist schön.
was die da für, für schöne Sachen machen. Ja, ja.
อันนี้สวย
War noch nie bei diesem Fest.
อันนี้สวยมาก
Ich muss da jetzt schon langsam schon.
ได้นะคะห้าสิบหกสิบบาทเลยจ้า
แล้วไอ้อ้วนอ่ะ อ้วนยังไม่มาแล้ว
สวยดีกระทงอันนี้สวยดี
ดูก่อนจ้า
สวยดี อันนี้สวยดี
สวัสดีซื้อสิ สวยซื้อเลย
ใบเท่าไหร่คะ
อันนี้ร้อยหนึ่งค่ะ อันนี้หกสิบ
อ๋อ
แปดสิบหกสิบนี่หกสิบจ้า เยี่ยว ลอยแล้ว เออไม่ฟิวซื้อ
อันนี้หกสิบเหรอคะ
ค่ะ
Halle, was machst du?
Du, da drüben hat es so welche mit Orchideen gefilmt.
Nein, es ist for helfen. For for แม่บ้าน <laughs> For Hausfrau, Hausfrau.
Hausfrau.
Ja.
Na dann kaufst du Hausfrau.
Ja. Von Halle möchte du, this is size sechzig Baht.
sechzig Mark. Und davon kostet dreißig Mark.
Ja. Ja, ab du. Also, the vierzig. Mhm. Das sechzig auch.
Das da?
Das ist schön auch.
dreißig.
Was denkst du? Ich möchte hier. This for dich.
เอาอันนี้
Was denkst du? มันไม่ล้มเลยนะตัวเนี้ย <laughs>
ทดสอบแล้วค่ะ
ทดสอบแล้ว
ถ้าไม่ลอยบอกไอ้
What's What's magst du gerne nicht?
Schaut so schön.
Das ist schön auch.
Schaut, das schaut schön aus. Schau mal.
Ja, ja, okay. <laughs>
Oder was? Ja, kauft der Harry auch? Ja, sehr schön. Schau, was der Harry gekauft hat.
Mm. Und was denkst du hier?
ค่ะ yes
Sexy.
อันนู้นอัน
Up to you.
อือฮึ Mark,
เดียวไม่ไม่
Was? เฮ้ยสวยไปหมดอ่ะ มันเลือกไม่ถูก มันสวยไปหมด อันนั้นก็สวยคนขายก็สวย
คนซื้อก็สวย
มา ไปพ่อใหญ่เจ้าถือไป
Das ist arschig, haben wir
Ja. Mit for fish.
Hä?
Boot for fish. แฟนก่อน โอเค เก็บกล้องอยู่ เอาช่วยกันเร็วๆโอ้ยจะแล้วไหมเนาะ มากันนี่ Zusammen.
Nein.
โอเคครับ ครับนัวครับ
ไป
ค่ะ
เดี๋ยวขออนุญาตเดี๋ยวขออนุญาตหลบมอนิเตอร์แป๊บนึงนะ
เจนสเนียฮะ
วันเพ็ญเดือนสิบสองน้ำก็นองเต็มตลิ่ง เราทั้งหลายชายหญิง สนุกกันจริงวันลอยกระทง ลอยลอยกระทง โอ้ยพ่อใหญ่ร้องออกมาก็เป็นตายักหัวคือกันละพี่น้องค่ะสอนให้พ่อใหญ่ร้องเพลงลอยกระทงลอยลอยลอยกระทงลอยลอยลอยกระทงว่าสั่นว่า พอดีช่วงที่เพื่อนที่เพื่อนพ่อใหญ่ปล่อยกระทงเขาเจ้าก็มีดนตรีเราดนตรีมันก็เสียงดังพี่น้องค่ะวิไลก็เลยขอปิดเสียงไว้เนาะค่ะให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่ง อ่าบรรยากาศเนาะแสงเทียน แสงไฟอยู่กับริมแม่น้ำเนาะค่ะพี่น้องค่ะก็จะเป็นคลองคลองที่เลยจากโรงแรมไปหน่อยหนึ่งค่ะถามว่าไกลบ่ก็ประมาณหนึ่งกิโลครึ่งนี่แหละค่ะพี่น้อง วิไลกับพ่อใหญ่กับเพื่อนหลังจากกินข้าวแล้วเรียบร้อยก็พากันเดินมาเที่ยวชมเทศกาลงานลอยกระทงประจำปีที่บ้านกรูดเนาะค่ะพี่น้องค่ะอ่าเพิ่นก็เฮ็ดของเพิ่นทุกปีทุกปีจุดนี้แหละค่ะได้ยินเนาะเท่าที่วิไลสอบถามเนาะค่ะก็เฮ็ดตรงนี้จุดนี้ทุกปีทุกปีเนาะค่ะ ปีนี้ก็สวยงามคือทุกปีละค่ะพี่น้องค่ะ แต่ปีนี้เห็นเพิ่นว่ามันพิเศษหน่อยนึงเพราะว่าอ่าช่วงนี้เนาะเพราะว่าหลายปีที่ผ่านมามันก็เป็นช่วงแบบว่าโควิดเนาะค่ะเนาะ โควิดผ่านมาแล้วก็ปีนี้เขาเจ้าก็ว่าเฮ็ดใหญ่คือกันแต่ละที่แต่ละจุดทั่วประเทศไทยเนาะพี่น้องค่ะวิไลได้ยินว่าทางเพชรบุรีทางเชียงใหม่ทางกรุงเทพอู้เพิ่นสนุกสนานกับงานลอยกระทงเนาะค่ะพี่น้องค่ะจัดใหญ่โตอลังการงานสร้าง นี่คือประเพณีลอยกระทงสถานที่งานกับบ่ได้ใหญ่โตกับบ่ได้กว้างขวางเนาะค่ะก็เท่าที่เห็นละค่ะพี่น้องเท่าที่เห็นเท่าที่เบิ่งเนาะค่ะ ตรงถนนหนทางหรือว่าอ่าจุดที่เขาทำให้ลอยเอากระทงไปลอยโอ้ยย่านบ่ได้ลอยเลยเว้าลอยลอยลอยเอาค่ะ วิไลกับพ่อใหญ่กับเพื่อนพ่อใหญ่ลอยกระทงเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ไปนั่งฟังตรงขามนะคะ เป็นร้านอาหารเล็กๆนั่งชิลๆเนาะค่ะพากันนั่งกินเบียร์ดื่มเบียร์อ่าฟังเพลงไปเรื่อยๆเนาะค่ะเนาะอ่าฟังตรงขามที่เพิ่นจัดงานเนาะค่ะฟังตรงขามกับร้านอาหารที่เพิ่นจัดงานเพิ่นก็มีดนตรีสดเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ตอนแรกนั่งกินเบียร์ขวดสองขวดก็บ่เท่าใดดอกค่ะพากันนั่งกินเบียร์หมดประมาณหกขวดพี่น้องค่ะ กินเบียร์ประมาณเมื่อหกขวดสามคน ก็เลยพากันเดินกลับมาหน้าเวทีเพราะว่าหยังกินไปแล้วฟังเสียงเพลงไปแล้วโอ้ยเพิ่นร้องเพลงถูกใจวิไลคักพี่น้องปองปายค่ะ อันร้องเพลงเพื่อชีวิตในช่วงนั้น การฟังเพลงของวิไลกับมักฟังเพลงเพื่อชีวิตเนาะค่ะพี่น้อง เพราะว่าการฟังเพลงแต่ละเพลงแต่ละเพลงที่เขาเขียนเขากลั่นกรองออกมา เพลงก็ละครก็เหมือนชีวิต ชีวิตก็เหมือนละครเนาะค่ะ เพลงบางเพลงก็เหมือนกับชีวิตของคนชีวิตก็ นำเสนอออกมาในรูปแบบของเพลง ชีวิตก็นำเสนอออกมาในรูปแบบของละครเนาะค่ะพี่น้องคะเรื่อง story history แต่ละแต่ละอย่างเนาะค่ะก็ถ่ายทอดออกมาเป็นหนังเป็นละครก็ถ่ายทอดออกมาเป็นเพลงเนาะค่ะบางบางเพลงก็จังเพลงลูกทุ่งเฮาหรือว่าจังอ่าเพลงอ่า นั่นเพลงนี้เขาเจ้าก็สร้างมาจากชีวิตจริงหมดแล้วเนาะพี่น้องค่ะเอาอย่าเว้าหลายใหญ่ห่างพี่น้องเนาะนี่ค่ะค่ะชมบรรยากาศวิไลก็เดินนี่ล่ะ
พอเสียงเพลงมันถูกใจล่ะค่ะว้ายพ่อใหญ่กับกลับมาหน้าเวทีค่ะกลับมาหน้าเวทีมาพ้อตำรวจกันเลยนั่นค่ะขอถ่ายรูปกับตำรวจนี่ก็เป็นกลุ่มแม่บ้านเนาะค่ะนี่ก็เป็นกลุ่มแม่บ้านที่เขาเจ้าอ่าเฮ็ดอ่าลอยกระทงเขาเจ้าเฮ็ดกระทงไว้ให้คนลอยโอ้ยเว้าผิดเว้ากลับไปกลับมาโอ้ยชีวิตไม่ได้ขับเคลื่อนเด้อพี่น้อง <laughs> ชีวิตไม่ได้ขับเคลื่อนเว้าไปแล้วก็เว้ามาเว้ากลับไปแล้วก็เมามาโอ้ยเว้ากลับไปแล้วก็เว้ากลับมาว่าซั่นว่า <laughs> ชีวิตไม่ได้ขับเคลื่อนอะไรเลยอยู่แบบไม่เห็นเดือนไม่เห็นตะวันเนาะค่ะพี่น้องค่ะบรรยากาศงามบ่ค่ะพี่น้องค่ะบรรยากาศงามงามนั่งจิบเบียร์ชิลๆชมบรรยากาศงานลอยกระทงไปเนาะค่ะพี่น้องค่ะเอาละค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะต่อไปก็สิเป็นการแดนของพ่อใหญ่ <laughs> เพลงคือยังขึ้นมาเพิ่นก็อดบ่ได้พ่อใหญ่เราเป็นคนอารมณ์ดีค่ะพี่น้องค่ะพ่อใหญ่เราเป็นคนอารมณ์ดีเป็นคนสนุกสนานรื่นเริงเป็นคนสนุกสนานเฮฮาเนาะค่ะพี่น้องแล้วเป็นคนที่เข้าได้กับทุกคนก็เหมือนวิไลนี่แหละค่ะวิไลเข้าได้กับทุกคนวิไลไม่เลือกว่าจะเป็นใครหรือว่าจะอ่าอยู่ต่ำหรืออยู่สูงหรือว่าจะเป็นยังไงวิไลทักทายได้หมดพูดคุยได้หมดเนาะค่ะพี่น้องค่ะเพราะว่าวิไลเป็นคนที่แบบว่าไปไสถ้าผู้ใดยิ้มผู้ใดหัวใส่วิไลนี่วิไลก็โอเคค่ะพี่น้องค่ะวิไลเป็นคนง่ายๆสบายๆเนาะค่ะขอบคุณพ่อแม่พี่น้องปองไปสู้ผู้สุขคนเนาะค่ะที่เป็นกำลังใจให้วิไลเด้อค่ะเด้อคิดหวังสิ่งใดก็ให้สมหวังดังปรารถนาคิดเงินค่อยได้เงินคิดทองค่อยได้ทองอย่าเจ็บอย่าจนเด้อจ้ะหลังจากลอยกระทงแล้วแล้วพี่น้องค่ะหลังแอะหลังเอ็นค่ะ <laughs> ซื้อลอตเตอรี่สี่ใบซื้อสองแปดออกมาได้สามแปดโอ้ยสุยไปแล้วก็สุยมาแล้วค่ะพี่น้องค่ะบ่ถูกจักเทื่ออยากหวังอยากถูกคือเจอ้อยเพิ่นเด้หวังหลายปานนั้นเนาะค่ะอยากหวังอยากถูกคือเจอ้อยเพิ่นเด้แต่ว่าบ่ได้ไปหวังหลายปานนั้นดอกเนาะพี่น้องเนาะหวังเอาแค่พอได้อยู่พอได้กินไปเรื่อยๆเนาะค่ะกินไปเรื่อยๆในอ่ายามแก่วัยชราเนาะค่ะพี่น้องค่ะบ่ได้หวังรวยเป็นหมื่นล้านพันล้านคือเพิ่นดอกเอาละค่ะญาติข่อยก็ขอละค่ะเอาละพุ่นน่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 ะเพิ่น
ท่างามคักท่าตั้งแต่ข่อยยังเป็นวุ้นพุ่นน่ะท่าเต้นเพิ่นเอาละค่ะพ้อกันใหม่เจอกันใหม่ในคลิปหน้าเด้อค่ะ จุ๊บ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 
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna, we're gonna be two hearts running wild. Now the morning is the